แต่เดิมย่านตลิ่งชันถือเป็นสวนลี้ลับของบางกอก เพราะอยู่ลึกเข้าไปภายในคลอง มีเรือสวนหนาทึบ อย่างไรก็ตาม หากตรวจสอบดูให้ดีแล้ว ย่านดังกล่าวเคยเป็นหนึ่งบนเส้นทางคมนาคมหลักจากบ้านเมืองทางตอนเหนือ ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา เพื่อจะออกยังปากอ่าวไทย เพราะแม่น้ำเจ้าพระยาเคยไหลโค้งผ่านจุดนี้ มีชุมชนสำคัญคือ บางระมาดที่ถูกบันทึกไว้ในวรรณคดีโบราณ สมัยอยุธยาตอนต้น ชื่อกำสวนสมุทรหรือกำสวนศรีปราดก่อนการขุดแม่น้ำลัดที่บางกอกใหญ่ในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราช พ.ศ. 2087 ทุกวันนี้ยังมีคลองบางระมาดไหลแยกจากคลองชักพระ ซึ่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่า ตรงตลิ่งชันไปทางตะวันตก สองฝากฝั่งคลองนี้แม้จะกินลึกเข้าไปในสวน ที่ปัจจุบันเริ่มกลายเป็นชุมชนทันสมัยด้วยถนนเส้นใหม่ แต่ก็มีวัดวาอารามใหญ่น้อยเรียงรายเป็นระยะไม่ขาดจากกัน แสดงว่าความสำคัญของคลองบางแรดแห่งนี้มีมาแต่ก่อนแล้ว สมกับที่วรรณคดีสมัยกรุงศรีอยุธยาได้บันทึกเอาไว้ วัดริมคลองบางระมาดหลายวัดยังคงเป็นวัดสำคัญในชุมชน เช่น วัดช่างเหล็ก วัดมณฑป วัดมะกอก วัดโพ ทว่ายังหลงเหลือร่องรอยวัดร้างแห่งหนึ่งบนฝั่งคลองที่มีหลักฐานทางโบราณคดี ศิลปกรรมที่น่าสนใจ และอาจโยงกลับไปจนถึงสมัยอยุธยาด้วย คือวัดอังกุลา วัดร้างแห่งนี้ไม่มีสัญญาณใดเลยที่ผู้สัญจรผ่านไปมาจะรู้ได้ว่าเคยเป็นวัดมาก่อน เพราะหลงเหลือเพียงฐานอาคาร ซึ่งน่าจะเป็นอุโบสถเก่า เพราะขุดพบลูกนิมิต มีต้นไทรยืนต้นปกคลุมเป็นพุ่ม แต่ก็มีชาวบ้านได้เข้าไปปรับปรุง โดยก่อฐานซีเมนต์ปูกระเบื้องทับลงบนฐานเก่า พร้อมหลังคาสังกะสี ลูกกรงและประตูเหล็กเอาไว้ พร้อมกับป้ายทาสีแดงเขียนชื่อ วัดอังกุลา ร้าง หลวงพ่อดำ ปักไว้ริมถนน จากรายงานของนอณปากน้ำเมื่อพ.ศ. 2513 ก็ยังกล่าวว่า วัดแห่งนี้เหลือเพียงซากอุโบสถเก่า ตัววัดตั้งอยู่ฝั่งคลองบางระมาดทิศเหนือ มีถนนสายตลิ่งชันบางพรม ถนนแก้วเงินทอง ตัดผ่านตรงเชิงสะพานข้างคลองบางระมาดทางด้านตะวันตกของวัด ส่วนที่เหลือก็ถูกบ้านเรือนสร้างล้อมรอบเอาไว้ โดยมีพื้นที่ว่างคั่น ยังสังเกตได้ว่า วัดอังกุลาหันหน้าลงทางทิศใต้สู่คลองบางระมาด เพราะองค์พระพุทธรูปประธาน หลวงพ่อดำ ประดิษฐานผินพระพักตร์ไปทางนั้น ไม่มีเอกสารใดที่กล่าวถึงวัดแห่งนี้ แม้แต่ช่วงเวลาที่ทิ้งร้างไป แม้แผนที่กรุงเทพรุ่นเก่า ราว พ.ศ. 2450 ถึง 47 ก็ยังไม่ระบุชื่อและตำแหน่งที่ตั้งของวัดร้างแห่งนี้แล้ว ส่วนผู้คนที่อยู่อาศัยรอบๆ ยังบอกกล่าวทำนองว่า วัดนี้ถูกทิ้งมาตั้งแต่สมัยสงคราม เสียกรุง คนรุ่นปู่ย่าพ่อแม่เข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นวัดร้างไปแล้ว ดังนั้นข้อมูลเอกสารความเป็นมาของวัดอังกุลาจึงยังไม่อาจสืบสวนได้ชัดเจน ทว่าหลักฐานทางโบราณคดีที่หลงเหลืออยู่ ก็อาจให้คำอธิบายอะไรบางอย่างได้ด้วย หลักฐานที่ควรกล่าวถึงสำหรับวัดอังกุลา คือหลวงพ่อดำ ประดิษฐานอยู่เป็นประธาน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งน่าจะสลักจากหินทราย ตามแบบพระพุทธรูปสมัยอยุธยา ด้วยเขาพระพักตร์รียาว เม็ดพระศกเล็กละเอียด พระขนงโก่ง พระเนตรหรี่ต่ำ พระโอษฐ์ค่อนข้างหนา มีพระหนุ คาง เป็นปม เน้นรูปเหลี่ยม อันเทียบได้กับพระพักตร์พระพุทธรูปหินทราย ในศิลปะอยุธยาตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ 20 อย่างไรก็ดี ไม่อาจตรวจสอบพุทธลักษณะได้มากกว่านี้ เพราะบนฐานชุกชีเต็มไปด้วยเครื่องบูชา พระพุทธรูปองค์เล็กองค์น้อย และวัตถุมงคลกองสุมกันอยู่จนเต็ม แต่ยังสังเกตได้ว่า ฐานรองรับหลวงพ่อดำนั้นเป็นฐานสิงห์ที่มีขาสิงห์ยืดยาว มีกระจังประดับ เป็นฐานแบบที่นิยมในศิลปะอยุธยาตอนปลายลงมา ดังนั้นหากอายุสมัยของหลวงพ่อดำ วัดอังกุลา เป็นตามรูปแบบศิลปกรรมแล้ว ก็จะสอดคล้องกับกำสวนสมุทรที่บันทึกถึงชุมชนบางระมาดในสมัยต้นของกรุงศรีอยุธยา และคงมีการบูรณะซ่อมแซมวัดนี้เรื่อยมาจนสมัยอยุธยาตอนปลายด้วย นอกจากนี้ยังได้พบข้อมูลเอกสารที่ระบุว่ายังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์ ซึ่งอัญเชิญไปจากวัดนี้ คือหลวงพ่อขาว ประดิษฐานที่วิหารวัดจันทร์ประดิษฐาราม ภาษีเจริญ น่าจะเป็นพระพุทธรูปหินทรายสมัยอยุธยาเช่นกัน บนฐานชุกชียังพบโบราณวัตถุน่าสนใจ คือลูกนิมิตสลักจากหินธรรมชาติ อิฐก้อนใหญ่ซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างเดิม และกระเบื้องเชิงชายสมัยอยุธยา เป็นหลักฐานบ่งว่า แต่เดิมอาคารอุโบสถเก่าของวัดอังกุลา เคยมุงหลังคาด้วยกระเบื้องกาบู หรือกระเบื้องกาบกล้วย แบบเป็นลอน ซึ่งถ้าติดตามลึกเข้าไปในคลองบางระมาด จะพบวัดโบราณอีกแห่งที่ยังใช้กระเบื้องแบบนี้อยู่ แต่เปลี่ยนเป็นของใหม่แล้ว คือวัดกระจัง ที่น่าสนใจอีกประการคือ ชื่ออังกุลานี้ไม่พบความหมายชัดเจนนัก โดยทั่วไปคำว่ากุลาเป็นคำที่คนไทยใช้เรียกชนชาติต่างๆ เช่น แถบภาคตะวันออก ใช้เรียกชาวไทยใหญ่ หรือคนสมัยโบราณใช้เรียกแขกผิวดำจำพวกหนึ่งที่มาจากเบงกอล ในที่นี้สันนิษฐานว่า ถ้าหากชื่ออังกุลาไม่ใช่การเรียกเพี้ยนมาจากชื่อเดิม ซึ่งไม่รู้ความหมายกันแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่า เรียกตามองค์พระพุทธรูปประธานที่ชื่อหลวงพ่อดำ ซึ่งเปรียบเหมือนคนผิวดำหรือกุลา หรือมีอีกคำหนึ่งซึ่งคล้ายกับชื่อวัดนี้คือ อังกะลุง เป็นเครื่องดนตรีแบบหนึ่ง ซึ่งมาจากทางชวา ซึ่งไม่พบหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกันแต่อย่างใด ฝั่งทิศตะวันตกของอุโบสถเก่า มีต้นไทรขนาดใหญ่ ชาวบ้านนับถือว่าเป็นเจ้าแม่ไทรทอง มีการนำเอาผ้าสบายมาห่มให้ที่โคนต้น เป็นการบูชาตามสมัยนิยม สิ่งที่แปลกตาอีกอย่างคือ ลูกตะกร้อจำนวนมากที่แขวนบนรั้วลูกกรงรอบอุโบสถ ผู้คนแถบนั้นอธิบายว่า เป็นลูกตะกร้อที่คนมาบนบานศาลกล่าวกับพี่จุก พี่แกละ พี่เปีย อันเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อดำทำนองเดียวกับกุมารทอง เมื่อเป็นตามที่บนไว้ ก็เอาตะกร้อ บ้าง ว่าวบ้าง มาถวายให้แก้บนทำนองจะเป็นของเล่นให้กับอารักษ์เหล่านั้น สังเกตได้ว่าตะกร้อที่แขวนอยู่มีจำนวนมากมายหลายสิบลูก แสดงว่าลูกศิษย์หลวงพ่อดำมีคุณในทางให้โชคลาภไม่น้อย และชาวบ้านแถบนั้นยังคงมีการทำบุญประจำปีของวัดอังกุลา ทุกๆวันที่ 2 มกราคมของทุกปี จากหลักฐานที่กล่าวมา พอที่จะยืนยันได้ว่า วัดอังกุลาร้างแห่งนี้ มีอายุสมัยที่ร่วมกันกับเอกสารที่กล่าวถึงย่านบางระมาดที่มีมาตั้งแต่ช่วงอยุธยาตอนต้นกลาง และยังคงความสำคัญอยู่ จนสิ้นสมัยอยุธยา จึงได้ทิ้งร้างไป จนไม่มีผู้ใดจดจำเรื่องราวความเป็นมาของวัดแห่งนี้ได้ จะเหลืออยู่ก็เพียงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำและเหล่าลูกศิษย์ก้นกุฏิที่ได้รับความนับถือกันแพร่หลาย